เรามีผู้นำอบต.ทับน้ำสุดยอดเรื่อง
การจัดการน้ำ
การจัดการน้ำและที่อบต.ทับน้ำมีสุดยอดชาวนาของประเทศไทยอยู่ที่นี่คือ
กำนันสำเริง
<laughs> พี่น้องชาวนาทั่วประเทศถ้าอยากรู้เรื่องการปลูกข้าวการจัดการข้าวที่ดีที่สุดของประเทศไทยให้
มาดูที่นี่
มาดูที่นี่
<laughs> เขาว่าอยุธยาเป็นอู่ข้าวเป็นเมืองหลวงข้าวของไทย และที่นี่ก็เป็นจริงๆ ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ชาวนาหรือว่ากระดูกสันหลังของชาตินะครับ บุคคลทุกยุคทุกสมัยผู้นำของประเทศทุกยุคทุกสมัยองค์กรภาครัฐ องค์กรภาคเอกชนก็สนับสนุนพี่น้องเราเรื่อยมาแต่ว่า เราเห็นอยู่ว่า ไปได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ผมดีใจนะครับที่ผมมาจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาที่อบต.ทับน้ำ อำเภอบางปะหันอยุธยาเนี่ย ผมมาเจอชาวนาคนหนึ่งนะครับ เขาไม่หวังพึ่งใครแต่เขาพึ่งลำแข้งตัวเอง
อืม
และลำแข้งของเขามันไม่ธรรมดาครับเขายืนได้อย่างสง่าผ่าเผย อีกทั้งความคิดของเขาเนี่ยมันต่างกับ เกษตรกรโดยทั่วไปเขาคิดกลับหมดเลย
อืม
เขาจึงยืนอยู่ได้
อืม
กำนันอยากจะบอกพี่น้องเรายังไงบ้างครับว่าที่เราทำอยู่เนี่ย เราทำด้วยอะไรแล้วยิ่งทำยิ่งโต
อืม
ยิ่งทำยิ่ง อะไรมันทำให้ เป็นไปได้ขนาดนี้
คือหนึ่งเลยครับการที่จะมาเป็นเกษตรกรเนี่ย มันไม่ใช่สมัยปู่ย่าตายายเราครับหนึ่งต้องมีองค์ความรู้ก่อนครับ
คนละยุคแล้ว
อืม
เนี่ยองค์ความรู้สำคัญเราจะปลูกข้าวพันธุ์อะไรมันต้องศึกษาพันธุ์ให้ได้ก่อน
อืม อืม
เนาะ
สองก็ปัจจัยของนั่นก็คือที่ดินที่ทำกิน
อืม
ครับ
เราต้องคิดว่าสักวันหนึ่งนะเราจะไปเช่าเขาทำไม่ได้
อืม
มันต้องเป็นของตัวเองให้ได้ พอไปเช่าเขาทำมันปรับปรุง 100% ไม่ได้พอ 100% เขาขายเขาเอาคืนขึ้นค่าเช่า
อืม
ผมก็เนี่ยในความคิดมันเกิดความน้อยใจตรงนี้ถึงได้
อืม
มาซื้อที่ดิน ก็ไม่ได้ซื้อแข่งขันหรืออะไรกันนะถ้าเป็นหนี้เป็นสินก็ใช้ธกส.
อืม
ใช้ธนาคารธกส.ก็ตอนนี้ก็เป็นหนี้อยู่ 4-5 ล้านก็ไม่ได้อะไรนะครับส่งไหว
จิ๊บจิ๊บ
ครับเพราะเรามีรายได้นะครับ
กับคนมีปัญญานะ
แล้วเทคโนโลยีใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นมาตลอดเวลา กำนันหยิบจับได้หมดเลย เอามาใช้ได้หมดเลย
ได้ครับผมเป็นคนใช้โดรนเป็นคนแรกของตำบลทับน้ำครับ
เนาะ
เพราะเราบอกแล้วนะว่า เราเป็นชาวนาอย่าไปตักน้ำเต็มแก้วมันต้องหาความรู้มาเรื่อย
พร่องไว้เพื่อเติม
ๆมากครับ
แนวคิด
โอ้
แล้วก็ต้องมีหาทางป้องกันตัวแล้วผมหนึ่ง ผมเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงครับก็เลยรู้วิถีนะครับมีภูมิคุ้มกันตัว หูต้องไวตาต้องไวครับคือมันต้องมีองค์ความรู้
เนาะ
มีเหตุมีผล มีคุณธรรมพอเพียงพอประมาณเนี่ย
ก็คือกำนันเนี่ยไม่ได้รอว่าเอ้ยทำปีนี้ราคาข้าวปีนี้ ทำปีหน้าแต่ว่า กำนันคิดยาวยาวมากกว่าปีนี้ คือมันจะขึ้นจะลงยังไงเนี่ย เรานิ่งเพราะเราเตรียมการไว้แล้ว อย่างนั้นไหมครับ
เพราะว่าทำทุกอย่างมานะครับว่าที่ทำอาชีพมาทุกอย่างอีตรงไหนมีสูงสุดมันก็ต้องต่ำสุดครับ พออีสูงสุดก็ต้องรีบครับต้องรีบเก็บหอมรอมริบไว้พอเดี๋ยวมันต่ำสุดก็ต้องใช้ทุนเก่าแล้วครับ แต่ทุนเก่าเนี่ยมันจะเป็นโอกาสแล้วครับประคองได้ไม่ได้ คือการทำการเกษตรมันไม่เหมือนที่ผมเห็นมีนักการเมืองคนหนึ่งพูดอยู่ทีเนี่ยทำพรบข้าวอันนี้นะแต่เราไม่เอ่ยชื่อใครนะ คือตรงนี้เห็นด้วยนะครับ คงมีหลักประกัน ก็เนี่ยเห็นนักการเมืองแต่เราไม่เอ่ยชื่อเพราะผมไม่เชียร์ใครแล้วอยู่ในสายกลางๆสายมัชฌิมาอยู่แล้ว ว่า
ทีนี้กระดูกสันหลังของชาติณวันนี้มันก็สั่นคลอนนะฮะ กำนันเชื่อว่าถ้าเขามีการปรับตัวสักนิดหนึ่งเนี่ยมันไปได้ หมายถึงพี่น้องเกษตรกรนะ ไปได้
หนึ่ง ยังทำใจไม่ได้นะครับที่เกษตรกรที่มาเจอข้าวราคา 5,000 กว่าบาทเนี่ย เขาทำใจไม่ได้มันไปขาดทุนกำไรนะครับเคยได้เกียร์ละหมื่นพัน12,000มันครึ่งต่อครึ่งครับก็ทำใจไม่ได้ครับคือยังปรับตัวไม่ได้ก็อย่างนี้ครับคือเราบอกแล้วว่าตลาดโลกกับ ค่าเงินบาทมันแข็งตัวเนี่ยมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับมันไม่ได้เป็นที่ประเทศไทยที่เดียวนะครับ
ทั้งโลก
ครับมันเป็นทั้งโลกครับเราอย่าไป รัฐบาลก็ได้ช่วยเหลือมาแล้วเนี่ยไร่ละพันก็เยียวยามาให้คือตรงนี้ก็เห็นด้วยครับว่าไม่ใช่ว่าทำนาเยอะแล้วไม่เห็นด้วยมันทำให้เศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจนะ10,000 บาทเพราะชาวนาไม่มาเก็บอยู่แล้วครับได้มา10,000 บาทก็ใช้หมด เนี่ยมันทำให้เงินหมุนเวียนก็เห็นด้วยนะครับ แต่บางคนเขาบอกไม่เห็นด้วยว่าได้นิดเดียวเฮ้ยมันไม่ได้มีลูกคนเดียวครับ70 ล้านคนครับเนี่ยก็ต้องเห็นใจครับ
เออเออ
เนี่ยมันอย่างนี้ครับก็ได้ช่วยแค่นิดๆหน่อยๆอย่าไปช่วยหมดมันช่วยไม่ได้หรอกครับ
เออ อ่า เออ <laughs> คือนี่คือคนที่มองลึก มองกว้าง มองยาวและมองไกลมองแต่อดีตนู่น กับอนาคตซึ่งยังไม่เกิด ถึงอยู่รอดปลอดภัยที่ท่านพูดว่า มีภูมิ คุ้มภัยตนเองเนี่ย คือนี่แหละความคิดของท่านเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะไม่มีอย่างนี้แล้วจะอยู่ไม่ได้ ก็ต้องเนี่ย เอาความคิดของท่านเนี่ยไปพินิจพิจารณาดู ผมว่ายังเกิดประโยชน์อีกมากมาย คนไทยยังต้องกินข้าวถูกต้องไหมครับเพราะจะเลิกปลูกไม่ได้หรอกใช่ไหมฮะจะถูกแค่ไหนก็เลิกปลูกไม่ได้
ครับ ก็ต้องแถมหน่อยหนึ่ง
อ่าอ่า
คนไทยปลูกข้าวนะครับแต่ไม่เอาข้าวไว้กินเองนี่แหละครับเนี่ยปัจจัยที่หนึ่งเลยครับ คือท่านพบกับความยากจน
อืม
ท่านทำไมไม่กันของท่านไว้กินเองสัก10 ไร่5 ไร่ ก็เนี่ยนะครับเราข้าวสารแพงครับข้าวเปลือกถูกครับ
อ่า
ข้าวสารยังไม่ได้ลงเลยครับลงไปไม่ถึง 5% 10% นี่นะปัญหามันอยู่ครับ
อ่า
แล้วฝากอีกเรื่องหนึ่งครับพี่ก็ อันนี้ฝากรัฐบาลเลยนะครับ
อ่า อ่า
ช่วยด้วยครับ
อืม
ข้าว3 เดือนข้าวอายุต่ำกว่า100 วันมันเป็นข้าวอาหารสัตว์ครับ
เข้า3 เดือน
เห็นไหมครับถ้าข้าวเอาไปกองรวมกันหมดเลย
อ่า
ชาวนาเนี่ยปลูกได้หมดนะครับ
อ่าอ่า
อ้าวเนี่ยท่านทั้งหน่วยราชการเกษตรอำเภอท่านนายอำเภอท่านผู้ว่าเกษตรจังหวัดเนี่ยให้ปลูกพันธุ์นู้นพันธุ์นี้ปลูกได้หมดครับ แต่ เอาไปทำเองอะสุดท้ายเองก็ไปกองรวมกันทำไมไม่แยกครับแยกได้ครับไอ้แล้วก็พื้นที่มันต่างกันอย่างก็ทางไอ้บางบานทางผักไห่เนี่ยทำข้าวเบาเราก็เข้าใจเพราะน้ำมันหลากมา
สุดท้าย
ก็ท่านก็ต้องทำใจนะครับมันก็ต้องต่างกันเกียนละเป็นพันบาทนะครับ
อืม
คัดแยกเอาคุณภาพไปสู้กับต่างประเทศเขาให้ได้อันนี้ฝากเลยครับ อย่างอื่นไม่มีปัญหาครับชาวนาเนี่ยทำได้คนไทยจะทำเก่งแต่ขายไม่เก่งนี่นะคนไทยทำได้ทุกอย่างนะครับจะเป็นผลผลิตอะไรการเกษตรทำได้แต่ว่า ก็ตรงนี้ต้องเป็นแนวทางนะครับว่าแยกไอ้ข้าวเกรดนะ แต่ว่าจะไปบังคับให้ว่ามาทำข้าวเกรดหมดมันทำไม่ได้หรอกครับเพราะพื้นที่ภูมิประเทศมันไม่เหมือนกันนะครับต้องคุยอย่างนี้ครับ
อืมอืมชัดเจน
คนที่มาปนนี่คือพ่อค้าคนกลาง
ผมไม่รู้ครับตอนนี้เดี๋ยวผมไม่โจมตีใครอันนี้แต่ผมเห็นไปกองรวมกันหมด
อ่า
เพราะว่ามันเราไปโจมตีเดี๋ยวผมขายข้าวไม่ได้
เนาะ เออ
ได้
คือเราไม่โจมตีกันนะครับอันนี้ฝากไว้ว่า
เออใช่ใช่
ผมเคยพูดกับลูกชายผมนะ
อืม
พูดกับท่านนายกไอ้
อ่าอ่า
กิตภพเชยชามก็พูดผู้เชิดก็พูดทำไมข้าวพวกนี้มันเป็นข้าวอาหารสัตว์
อ่า
อืม
เพราะเราก็มีสัตว์เลี้ยงเราแปรรูปได้
อืม
ครับ
ก็ถึงบอกว่ามันก็ทำให้ข้าวคุณภาพไทยสู้เวียดนามไม่ได้นี่เราเสียหายตรงนี้เลยครับก็นายสำเริงแก้วเฉลิมทองก็ชาวนาและประชาชนคนหนึ่งทั้งนั้น
อืมอืม
ถอด
ที่ว่า
หัวโขนไปแล้ว
ที่ตำบลทับน้
ก็ผ่านมรสุมมามากมายล้มลุกคลุกคลานมา ก็เลยเข็ดนะครับ
ำอืมอืม
สามารถที่จะมองได้
อ่า
ว่าจะทำยังไง พยายามสอนลูกแต่ไปบอกชาวบ้านเขาไม่ฟังเราครับเนี่ยพยายามบอกผมเนี่ยเป็นผู้อดีตเป็นผู้นำเนี่ย
อ่า
เคยพยายามทำจังเลย
ไม่ฟังเรา
ไม่ฟังครับ
อืม
ทั้งท่านทางฝ่ายท้องถิ่นพวกนายกพวกเนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ย
อืม
สนับสนุนเรื่องนี้เพราะว่าหนึ่งเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันแล้วก็ แต่ตำบลทับน้ำเนี่ยอบต.ทับน้ำเนี่ยมันมีปัจจัยที่เหมาะกับการเกษตรเพราะว่าท่านนายกเขาจบเกษตรมาแล้วเขามาบริหารเรื่องน้ำนี่
อืม นี่
ตรงนี้เรา
สุดยอด
จะเป็นที่ แล้วก็ถ้าชลประทานไม่ส่งเนี่ยตำบลอบต.ทับน้ำก็เหนือเขาหมดอีกครับมีน้ำทำนาแต่ก็ต้องจะไปเอาไอ้ของรัฐหมดก็เราก็ช่วยกันบริหารจัดการรัฐครึ่งหนึ่ง ประชาชนครึ่งหนึ่งมันก็ช่วยกันวิทย์มา
อืมอืมอืม
เนี่ยเราก็มีโอกาสมากเขาหมดอ่ะ
นี่แหละครับ เป็นความคิด ของคนที่มีต้นทุนในการคิดนอกกรอบ ไม่เหมือนคนอื่นเขาคิด จึงทำให้มีต้นทุนและทำอะไรมีกำไรตลอดขอชื่นชมครับกำนันครับ
ผมมือให้หน่อย ทีนี้ พ่อ คือท่านกำนันเป็นอย่างนี้ลูก
ผมนายณัฐพงษ์แก้วเฉลิมทองครับ ก็ได้ความคิด ความเข้าใจในการทำนา
อืม
คือทำนาอย่างผมทำผมใส่ใจ คือ ตอนนี้ข้าวราคาถูกเราก็ต้องทำข้าวให้ได้ผลผลิตสูง
อืม
เลือกสายพันธุ์ให้ตรงกับฤดูกาล
อืม
ใช้ยาต้นทุนให้ลดลงมันอยู่ได้ครับ คือเราก็ต้องตามทันในสถานการณ์ อย่างผมนี่ก็คือจะเคยลงทุน เท่าประมาณเคยลงทุนเนี่ยระดับ ไร่แล้ว6-7 พันก็คือพอราคา drop มาเราก็ต้อง drop ต้นทุนลงมาให้เหลือประมาณสัก3,000 ถึง 5,000 บาท เราจะอยู่ได้ครับ
พ่อคิดอย่างนั้นลูกคิดอย่างนี้แล้วสุดท้ายเนี่ยฮะก็เอาโซ่ทาสีมาใส่กัน
อืม ระวังระวังอย่าไปจับ
<laughs>
เดี๋ยวมันถลอก
ลอก
โอ้
<laughs> ดูพ่อเส้นเล็กกว่าเลย <laughs> ลูกใหญ่กว่า
พ่อจะสู้ลูกไม่ได้แล้ว
ได้นะ
และนี่คือผู้บริหารส่วนหัวของอบต.ทับน้ำของอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต้องเรียนถามนายกว่า เกษตรกรที่เป็นชาวนานะในเขตของอบต.ทับน้ำเนี่ย รวมทั้งสิ้นประมาณนามคุณตำแหน่ง
ผมกิตภพเฉยฉ่ำครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำครับ พื้นที่ประมาณ 4,000 กว่าไร่นะก็ประมาณสัก 700-800 ไร่ประมาณนี้นะ
700-800 ราย
ครับ
ผมถามนายกนะว่า จะหาเกษตรกร รายใดที่ทัดเทียมกับ ท่านกำนันเราได้
ตอนนี้กำนันก็เป็นต้นแบบในการ ทำการเกษตรเรื่องนานะ แกก็พยายามจะเป็นต้นแบบแล้วก็อยากให้คนอื่นมาเรียนรู้ตอนนี้ก็มีหลายรายนะที่พยายามเดินในวิถีแบบนี้อยู่
ครับครับ
นะครับในเรื่องของการเตรียมการมีปัจจัยการผลิตอย่างเช่นกรณีเลี้ยง เลี้ยงเป็ดในนาข้าวในทุ่งเนี่ย
อ่า
นะครับก็มีคนอยู่แล้วก็ในฐานะผมเป็นผู้นำเนี่ยก็พยายามสอนพยายามบอกว่าไปดูแบบที่มันดีๆ
อืม
ถ้าดูแบบดีเนี่ยไม่ต้องไปคิดอะไรใหม่ copy อย่างเดียวเลย
อ่า
copy and development
ปี
copy and พัฒนาครับมันก็จะไปได้ทยอยกันเข้ามาในแนวทางเดียวกันสุดท้ายความสำเร็จเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นกับพี่น้องเกษตรกรเรา
ก๊อปปี้ อืม ทีเนี้ยตัวนายกที่ว่า เป็นผู้คิดค้นพัฒนาเรื่องน้ำเนี่ยเรื่องน้ำในพื้นที่นะน้ำเป็นหัวใจเลยของการเกษตร
ครับ
เอาโดยสรุปนะฮะ ท่านพาน้ำท่านสร้างน้ำในพื้นที่เพื่อเกษตรกรอย่างไรครับ
ก็ เดินตามแนวศาสตร์พระราชามาเลยคือคำว่าแก้มลิงนะครับแก้มลิงมีที่เก็บกักน้ำน้ำตกจากฟ้านะเราไม่ให้ไหลลงไปที่อื่นเลยนอกเขตตำบล
ทีนี้โทษทีแก้มลิงเนี่ยท่านเอาน้ำจากไหนจากลำอะไรเข้ามา
ฉะนั้นเรามีฝาย อย่างแรกเลยคืออย่างนี้ก่อนคำว่าแก้มลิงเนี่ยน้ำนี่เกิดจากฝนนะโดยทั่วไป
อ่ะ ครับ
นะครับฝนทุกหยดตกมาในพื้นที่ต่อทับน้ำเนี่ยเราก็จะเก็บกักไว้ในแก้มลิงเราแก้มลิงเราเนี่ยมันมีหลายประเภทหนองคลองบึงทั้งหลายแหละแม้กระทั่ง อย่างนากำนันเนี่ยเขาก็มีแก้มลิงส่วนตัวเขาอยู่ นั้นเมื่อน้ำจากการน้ำที่ตกกับฟ้ามามีฝายมีแก้มลิงมีประตูปิดเปิดเนี่ย เราไม่ให้น้ำไปข้างนอกเลย ในพื้นที่
เก็บไว้
ถ้าไม่พอ เราก็มีโรงสูบน้ำขนาดใหญ่ที่ท้ายตำบลนู้นก็สูบกลับเข้ามาพี่น้องประชาชนก็
อืม
มีน้ำตลอดทั้งปี สามารถทำนาได้
น้ำจากไหนที่ท่านดึงเข้ามา
น้ำจากเจ้าพระยาครับเจ้าพระยาห่างที่ทำน้ำเนี่ยประมาณ15
อ๋อ
กิโลท้ายสุดเราอะนะ
อ่า
แต่เวลาเราขาดแคลนจริงนะฝนไม่ตกลงมามากในแก้มลิงเราไม่มี ละมันไม่พอแล้วก็สูบน้ำจากท้ายตำบลเราขึ้นมา
อ๋อ ก็ถือว่าท่าน
เข้ามาในประตู
พื้นที่ท่านโชคดีนะ
ครับ
อยู่ใกล้แม่น้ำใหญ่ของประเทศนะหัวใจเลยอะเนาะ
ผมอยู่นอกเขตชลประทานนะ
เอาเลย แต่ท่านทำได้
สิ่งที่เราบริหารจัดการน้ำกันมาเราร่วมกับ
โอ้โอ้โอ้
ท่านผู้นำท่านกำนันเนี่ยแล้วก็เกษตรกรเนี่ยเราช่วยกันมากว่าจะสำเร็จได้ไม่ใช่เรื่องง่าย
โอ้ อ๋อ ครับ
เป็น10 ปี
อ่า
นะฮะวันนี้เรามั่นคงเรื่องน้ำแล้ว
เพราะฉะนั้น
น้ำไม่ท่วมน้ำไม่แล้ง
4,000 ไร่เนี่ยมีน้ำครบ 100% หรือได้กี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ครบ 100% เลยครับเราไม่ใช่เอาน้ำมาทำเกษตรอย่างเดียวนะ
อ่า
น้ำที่อยู่ในคลองเรารักษาสิ่งแวดล้อมธรรมชาติกุ้งหอยปูปลาในคลองทับน้ำมี
อืม
ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเราไม่ได้เอาน้ำมาทำนาอย่างเดียว
โอ้
ครับ
เนาะ
สร้างอาหารให้กับพี่น้องประชาชนด้วย
เยี่ยม เขาว่าคนเราชนะกันได้ด้วยความคิดและที่นี่ก็มี ปราชญ์ชาวบ้านผู้ปราดเปรื่อง อยากจะบอกอะไรกับพี่น้องในเรื่องของความคิดตรงนี้ครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายบุญเชิดแจ้งใจ อดีตข้าราชการครู ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญนะครับ ก็ สนใจในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ก็น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชุมชน ปัจจุบันนี้สถานที่ พื้นฐานในบ้านผมก็เป็น เขาเรียกว่าศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในส่วนของตำบลทับน้ำครับ ในส่วนของการดำเนินชีวิตเนี่ยตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9เนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือองค์ความรู้คู่คุณธรรม ปัจจัยในการทำเกษตรเนี่ย หลักๆ 4 อย่างก็คือดินน้ำ อากาศและแสงแดด สิ่งที่ตัวแปรที่ไม่สามารถควบคุมได้ก็คือดินและน้ำ อบต.ทับน้ำนะครับเราได้ผู้นำที่ดี มีการบริหารจัดการน้ำที่ ครบถ้วนสมบูรณ์ก็ทำให้เกษตรกรหรือ ผู้ทำอาชีพการเกษตรเนี่ยสามารถอยู่รอดปลอดภัยในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำส่วนดินนั้นเราก็พัฒนาดินต่อเนื่องนะครับลดการใช้สารเคมีก็ทำให้ชีวิตของเกษตรกรใน พื้นที่ของตำบลทับน้ำเนี่ย มีคุณภาพขึ้นตามขั้นตอนครับผม
นี่คือโชคดีของอยุธยาเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเกษตรกรก็ต้องพยายามคิดค้นแล้วก็สร้างมันขึ้นมาด้วย
ใช่ครับ
เนาะ
ครับ
จึงจะประสบความสำเร็จ
ครับผม
แล้วก็ นี่คือ เมืองที่ว่า อดีตหรือปัจจุบันรวมถึงอนาคตก็จะยั่งยืนสืบไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือจังหวัด
อยุธยา
อยุธยา นี่ก็กำนันท่านก็ทำอะไรไม่ได้ทำเชิงเดี่ยว แต่ว่าทำควบคู่ไปกับหลายๆอย่างแล้วมันก็เกื้อกัน ข้าวตกข้าวอะไรหลงเหลืออยู่เป็ดกินอีก ได้ประโยชน์อีกมากมาย ท่านทำอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
อันนี้ก็ทำถูกต้องเพราะว่าผมเนี่ยพยายามทำ คิดมาทุกอย่างเนี่ยไม่ให้เสียแม้แต่อย่างเดียว
อืม
จะให้เป็นวงกลมเลยครับ จริงๆเลยนะครับว่าอาชีพหลักของผมก็คือเลี้ยงเป็ดครับทำนานี่อาชีพเสริมครับ
อืมอืม
แต่นี่มันมาผนวกกันพอดีมันทำให้เป็นวงกลมเพราะหนึ่งเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันทำให้คิดเป็นรายได้เป็นวันเป็นเดือนเป็นปีเนี่ยเราคิดเองนะ
อืม
ก็พอดีเนี่ยก็ช่วยกันคิดเนี่ยมีท่านอาจารย์นี่ท่านนายกทีก็ในวงสุราบางครั้งมันก็มีประโยชน์นะครับน่า
อืม
คือแต่ว่าเราไม่ได้ไปกินกันหัวลาน้ำคือกินมาแลกเปลี่ยนความคิดกัน
อืม อืม
คือต้องคุยนะครับบางทีมันต้องอาเสวนาบ้างครับเนี่ยมันจึงจะมีความรู้เนี่ย
เนาะ
แต่นี่มาแลกเปลี่ยนกันแต่บางคนเขาก็ไม่เข้าใจนะครับว่ามึงทำได้เพราะมึงรวยไม่ใช่ครับรวยหรือจนผมก็มาจากเลขศูนย์ครับ
อืม
ผมมาผมก็ไม่มีมาสักไร่หนึ่งนี่ครับก็คือว่ายังไง
น่าชื่นชม
เนาะ
แล้วส่วนบ่อล่ะ
บ่อนี้อันนี้มันเป็นแหล่งน้ำครับคือหนึ่งก็คือว่าต้องมีหนึ่งต้องมีคลองไส้ไก่มีเบ้าขนมครกก็คือก็ต้องเตรียมแผนรองรับเลยครับ
อ๋อ อืม
การบริหารจัดการเนี่ยสำคัญครับ มันลดต้นทุนไปแล้วครับเนี่ยเราไม่ต้องมาสูบน้ำอะไรนี่ครับ ของผมเนี่ยแปลงนี้มันแทบ จะสูบน้ำที่เดียวไปได้หมดนะครับหลายร้อยไร่เนี่ย เพราะว่า ก็คือหลายร้อยไร่ผมไม่ได้ทำนาหมดนะครับผมแบ่งเป็นถนนเป็นคลองเป็นอะไรเนี่ย200 ฝ่านะครับ เพราะว่าผมมีทั้งปลาทั้งเป็ดอะไรเนี่ย ก็ไม่ได้อะไรเดี๋ยวปีนี้ข้าว ราคา5 บาทนี่ได้ปล่อยเป็ดกินเลยครับ ปล่อยเลยครับ ไม่สนอยู่แล้วขายไข่ครับ เพราะว่าอาหารโลละ20 บาท เมื่อก่อนก็เคยคิดก็พี่คำรณว่าจะทำโรงสีโอ้ยทำโรงสีมาเพิ่มต้นทุนนี่เยอะแยะตอนนี้นะกูว่าจะ เอาผสมข้าวเม็ดแล้วก็ใช้อาหารผงเลยครับจบไม่ต้องมาเปลืองอะไรมากมายนั่นแหละ
ทุกอย่างมันเกื้อกันหมด
เกื้อหมดครับก็ต้องพลิกนะครับพลิกให้ได้ครับ คือทำยังไงก็ใช้แนวคิดนะครับไม่ต้องไปให้ใครเขาบอกหรอกไอ้ที่เขาทำดีแล้วก็ก๊อปปี้เขามา
ครบวงจร
ที่รู้ก็คือไปอบรมบ่อยนะพี่เชิดนายกเนี่ยเขาส่งไปอบรมมามันก็ไปจดมา ก็ผมต้องบอกว่าคนเรามันต้องมีกาต้าต้องจดสถิติปีนี้น้ำยังไงปีนี้อะไรเนี่ยอันนี้มันต้องมีเรียนรู้ไว้
เนาะ อย่างมหาชนเบอร์หนึ่งเขาบอกว่า หนึ่งทุนต้องมีสอง อะไรนะตลาดสามเทคโนโลยีและสี่สำคัญสุดการจัดการ กำนัน มีครบ
ตัวกำนันเลย
ใช่ไหมฮะสำคัญสุดคือการจัดการ
ต้องจัดการให้ได้จัดการไม่ได้จนครับ
ที่จัดการได้แล้ว
บริหารจัดการไม่ได้จนแน่ครับ
เมื่อก่อนจนแต่ตอนนี้การบริหารจัดการนี่เป็นยอดฉะนั้นวันนี้รวย
รวย รวย
เขาข้างๆเนี่ยรวยแน่นี่ยังจะรวยแน่
อ้าวอยุธยาแม้ช่างงามตาจริงน้องเมื่อเพ่งพิษผูกจิตปองสุขถึงสองสุขสาหัน อุตสาหกรรมก้าวหน้าเกษตรของข้าเดินชิดกัน ทั้งกลางคืนกลางวันช่างสุขใจฉันอายุธยา ขอให้อยุธยาจงเจริญชาวนาอยุธยาก็จงเจริญและประเทศไทยก็จงเจริญ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านา ขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง